พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อด่วนๆนะครับมื้อนี้ทั้งฝนตกฝนลิ้นพี่น้องครับมาหุ่นจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวครับ
พ่อเทพครับ
ที่อยู่ครับ
อยู่บ้านสารดินครับ ตำบลนนจานอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมาครับ
จักตัวครับมื้อนี้
แปดตัวครับ
แปดตัว <laughs> โอ้เฮาสิทาย
มาพร้อมกับ
เฮาสิทายแล้วบ่ฮื้อมื้อนี้
บรรยากาศฝนตก
เฮาสิทายแล้วบ่มื้อนี้ฝนคือเป็นสิ <laughs> อ่า
ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละครับ
เบอร์โทรเบอร์ต่อมาเลยครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสองสองศูนย์
สองสองสองศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์เนาะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับมื้อนี้แปดรายการที่สิท้ายให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเอาตัวแรกแหกมันมาเลยครับ
ครับ ครับ วันนี้
ฝ้าห้อง
ควายเผือกครับลูกแก้วฟ้ามีใบเกิดครับ
ลูกสาวแก้วฟ้ามีใบเกิดในท้องมีหยังไปครับเนี่ย
ครับ เอาผสมเพชรสยามครับ
นี่มันบ่ครับ
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นผสมเพชรสยามไว้นะครับโอ้
ลูกแรกลูกแรกเป็นตัวผู้
ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้เนาะ
ลูกเบื้อมพระลานสูงร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับผม อันนี้เขาเขาตรวจท้องไหมครับเนี่ย
ลูกตัว อ่าครบรอบอีกสองมือครบรอบครับ
อีกสองมือครบรอบเนาะครับเนาะ
แต่ว่าอันผสมเศร้าเย็นเด้อสองหลอด
นี่นะครับอ๋อเพิ่นผสมสองเทือนะครับเนี่ย
ครับ
นี่ครับเอกสารเพิ่นชัดเจนมีใบของ
ใบเกิดครับ
อ่าบันทึกของปศุสัตว์พร้อมเนาะ
ครับใบเกิดเนี่ยใบเกิด
โอ้ใบเกิดที่นี่
ครับใบเกิดเจ้าฟ้าเนี่ย
โอ้ใบเกิดเพิ่นโอ้ตั้งแต่สมัยใดบุนี่พี่น้องเฮานี่
ครับ ไว้เอ่อเราไทยลอยครับตัวนี้
อืมนะครับตัวแม่เพิ่นตัวนี้นะครับเพิ่นเป็นลูกแก้วฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับนี่
ร้อยสี่สิบสองบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบสองบวกลบพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ยราคาได้ครับบัดนี้
ราคาว่าไว้ เก้าหมื่นห้าพันครับ
เก้าหมื่นกับห้าพันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาไปรุ่นทองนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เพิ่นผสมเพชรสยามไว้ให้นะครับโอ้โตดี
แต่ว่าลูก โก้ลูกโก้เมืองเพชรได้หกเดือนกว่าได้เพิ่นจับแยกออก
อืมตัวก้อนนะครับ
ครับครับตัวติดมาน่ะ
อ๋อ
เป็นตัวผู้
แสดงว่าเขาจะแยกได้ครับพี่น้อง
ถึงจะแยกครับ
โอ้นมไข่ๆตึงๆเลยครับพี่น้องเฮาโอ้อ่างดีหนาตึ๊บพี่น้องเฮาใหญ่
อ่างครับ
วงเขาสวยนะครับหนาตางามเอิ้งมะพร้าวใหญ่ไหลกว้างพี่น้องครับ
แก้วฟ้าเลยครับมีใบเกิดเลย
พูดนะ เน้นคือให้พี่น้องมาชมตัวจริงนะครับมื้อนี้อาจสิบ่ละเอียดปานใดแบบด่วนๆนะครับแต่ว่าก็พ่อข่าวๆให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมุมนะครับเรียบดี
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วนี่มันเป็นขี้ตมพี่น้องเฮามันก็สิบ่เห็นคักปานใดเพราะว่าฝนเขาจะตกเช้านะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังลิ่นๆอยู่
ฝนตก ครับ
นี่เลยพี่น้องเฮาลำตัวยาวนะครับเนาะ
ครับเนื้อหนังดีไทยไง
ต้นตัวลำชิงดี หางดีท้ายดีเอิกดีไล่ดี ปลายเขาแก้วปลายเขาค่ำพี่น้องครับเล็บกับค่ำ โอ้ได้การตัวนี้ตำนี้ไม่มีดีครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
เอารับประกันตำนี้ให้นะครับพี่น้องเฮาพูดนะวงเขาสวยเลยนะครับหน้าตาดี โอ้อ่างไหมหนาตึ๊บพี่น้องครับ
ครับ
เอาเอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเก้าหมื่น
ห้าพันครับราคาร้อง
ห้าพันบาทนะครับเพิ่นส่งให้ฟรีต่อเอา
ครับ
นะครับมีงบมีทุนเท่าไหร่ยังคุยกันกับเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สองนะครับเป็นชุดที่สองของรายการรายละเอียดมาเลยครับ
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ ลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ก็ท้องอีกสี่เดือนกว่า
แม่ท้องกับไผครับ
เด่นพิบูลครับ
แม่ท้องกับเด่นพิบูลเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับตรวจท้องแล้วครับ
ตัวลูกได้ครับบัดนี้
ตัวลูกเป็นผสมจริงลูกเงินอุทัยครับ
โอ้เอาเพิ่นมีศักดิ์เป็นหลานกันไทยเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับโอ้จักเดือนเนาะครับนี่ตัวผู้นี่
ลูกเพิ่นก็สิเขาประมาณปีนี่แหละครับ
เขาขวบเนาะครับเนาะ
ครับ
ในท้องเพิ่นเป็นเด่นพิบูลเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่สี่เดือนแล้วตัวท้องแล้วเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยครับ
ป้าตัวบานนี้ตัวแม่เพิ่นนี่เป็นสายได้เฮาจากบ่เนาะครับ
สายอุทัยครับ
เอาควายสายอุทัยเด้อพี่น้องเด้อนะครับท้องเด่นพิบูลสี่เดือน
ครับ
ความสูงมาได้ครับ
ร้อยสี่สิบสี่บวกลบ
ร้อยสี่สิบสี่บวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยความสูงเพิ่นโอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮาแข้งขาเล็บเล็บต้นตัวลำชิงให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยนะครับ เบิ่งเอาเลยเบิ่งเอาเลยเอาราคามาเลยครับ
ราคาผมว่าไว้รอดแสนให้พันหนึ่งครับ
รอดแสนให้พันหนึ่งนะครับ
ครับราคาร้อง
นั่นเก้าสิบเก้าเนาะ
ครับ
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับซื้อสองได้สามพี่น้องเฮานะครับสามหัวใจเพิ่นตรวจให้แล้วถ้าเทียบพี่น้องเพิ่นงบบ่ถึงนะครับจากแยกจากแบ่งวางได้นี่
โหแยกก็แยกได้ครับ
ทั้งโทรมาคุยเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮา
ตัวนี้เป็นลูกกันของเงินอุทัยครับผสมจริง
นี่นะครับ
เกิดจาก พ่อสูงร้อยหกสิบ
โอ้ตัว แข้งขานะครับสีเหลืองปันขมิ้นพี่น้องเฮา หน้าตารอพี่น้องครับ แม่เพิ่นนี่แสดงว่าลูกแรกป่ะครับนี่ตัวนั้น
อันตัวนี้ลูกแรกกันลูกสองค่าทองครับ
อ่าลูกสองขาทองพี่น้องเฮาสดๆนะครับตัวนี้สีเหลืองสวยเลยหางดี
ครับ ครับผม
ท้ายดีตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมวนท้ายๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ พุ่นนะพี่น้องเฮา โอ้ พึ่งคักนะครับหางบักย่างเลิกย่างลามเลยพี่น้องเฮาแข้งขาดีเบิ่งลูกเพิ่น เป็นแม่พันธุ์ใจลูกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับลูกเศร้าลมเศร้านมไหมครับเนี่ย
เศร้าเหรอครับ
เศร้าแล้วเนาะนี่นะครับเอาผู้ใดอยากแยกนะครับผู้ใดอยากได้ตัวผู้น้อยอ่าไปจับสัตว์ไปคุ้มฝูงนะครับตัวนี้เลยนะครับเพิ่นเป็นสายเลือด เอาเป็นนะเป็นสายเงินไทยเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับ คู่นี้ซื้อสองได้สาม
ครับ
ทวนเด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบสี่
บวกลบ
บวกลบทองเด่นพิบูลสี่เดือน กับลูกไส้ที่เป็นหลานเงินอุทัยพี่น้องเฮา
ครับ
นี่นะครับเพิ่นเปิดไว้เก้าหมื่นเก้านะครับเนาะ
ครับเก้าหมื่นเก้าครับราคาร้อง
เป็นราคาเปิดราคาห้องนะครับต่อเอาพี่น้องเฮาเพิ่นส่งให้พร้อมนะครับอยากแยกอยากยกโทรคุยเนาะครับเนาะ
ครับ
ตำหนิมีป่ะครับ
ไม่มีครับ
รับประกันตำหนิให้นะครับ หน้าสวย ปากใหญ่ดังใหญ่อัตลักษณ์งามเอิกใหญ่ไหล่กว้างเล็บดีแข้งขาใดการลำตัวยาวสี่เหลี่ยมพื้นผานะครับเนื้อหนังใดการเลย พูดนะแม่
อ๋อยืนดีๆลูกลูกหน้าปกจะบาทกันนะ ยืนดีๆ
โอ้คักอยู่ดิพี่น้องเฮานี่ แม่มันคักอยู่ดิครับ พูดนะแม่ ใจลูกเราก็ดีพร้อมนะครับ
ตัวต่อไปสงสัยสิได้ตัวเมียอยู่
นั่น อุ้ยคักเลยพี่น้องเฮาเนี่ยพูด ไป นะครับราคานี่ร่วมส่งให้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอาเลยครับเบิ่งตัวใหม่เลย งามแห้งพี่น้องครับตัวนี้สดดีพร้อม หาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สามนะครับเป็นชุดที่สามพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าเฉลิมชนครับ
เจ้าเฉลิมให้ฉลามฉลาม
เอ้ยฉลามชน
เจ้าฉลามชนนะครับตัวนี้เป็นลูกสาวของฉลามชนนะครับเนาะ
ผสมตัว
โอ้ผสมผสมจริงมาเลยทีนี้
ครับผสมจริงเลยอันอันควายอัน ของเสียเต้ยครับฟาร์มเสียเต้ย
ควายออกจากฟาร์มเสียเตยเนาะ
เสียเต้ยชลบุรี
เสียเตยชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบสี่
โอ้ เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบสี่พี่น้องเฮา
ครับ
ตัวนี้นะครับอายุหลายปานใดก็ครับเนี่ย
สิบหกเดือนกว่าครับ
สิบหกเดือนกว่าพี่น้องเฮา
จะเข้าสิบเจ็ดเดือน
แต่ว่าหนังนี่เป็นควายหนังหลายนะครับแล้วก็โบกง่ายพี่น้องครับ
ครับ
อ๋อตัว เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะครับตัวนี้
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับนี่พี่น้องเฮา เบิ่งเลยพุ่นนะครับทางเขาเปิดดีอย่างสวยเลยพี่น้องครับตัวนี้เหลืองปานขมิ้นนะครับเบิ่งพุ่นนะหนังหนานะครับ แต่ว่าควายอยากตัวน้ำเลี้ยงน้อยเนาะครับเนาะแต่ว่ากระดูกกระเดี่ยวดีแห้งนะครับโบกใหญ่หนังหลายพี่น้องเออเบิ่งเอิ้งเผาเพิ่นย่อนๆเลยนะครับ
ครับ
ว้าพี่น้องเฮาพุ่นนะ
หาไหม
ตัวนี้เกิดจากการผสมจริงเลยพี่น้องเด้อนะครับของเจ้าฉลามชนพี่น้องเฮาเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบสี่นะครับ
ครับ ครับเพื่อเช็คได้เลยครับ
อ่าเช็คได้เลยพี่น้องเฮา
ฟาร์มเสียเต้ยเพิ่นว่าบอกมา
ครับประวัติเพิ่นมีเนาะ
ครับอยู่ชลบุรี
นี่นะครับ เดี๋ยวขอเบิ่งถ่ายจักหน่อย บัดนี้ตัวของสี่นี่ราคาเฮาว่าหลายปานใดเนาะครับเนี่ย
ผมว่าไว้แปดหมื่นเก้าพันครับ
มีพี่น้องเฮา เกิดจากแม่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อพี่น้องครับนี่
ครับ
เบิ่งเงาหางเบิ่งถ่าย
เบอร์โทรเบอร์โทรเพิ่นก็มีเด้อ
เบอร์โทรเจ้าของเก่าเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม เบิ่งเลยพี่น้องครับเบิ่งสีกน้ำเพิ่นบักหลายเลยนะครับพุ่นน่ะ โอ้เป็นตาใหญ่แห้งนะครับตัวนี้
ครับเดือนสนามประกวดได้ครับปั้นดีๆตัวนี้
โบกแข้งโบกขานี่โพดดี โอ้
แล้วมักเลี้ยมหนานแม่ตัวนี้ไหม
เบิ่งหน้าตาทางเขาเพิ่นครับ
เบิ่งเลี้ยมหนาให้ คักๆกันนะเลี้ยมหนาคืองามครับ
โอ้ขวัญสองทางคู่หนึ่งตัวนี้แม่
คุณแม่
ป๊าดพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ โอ้งามงามงามตัวนี้งามเลยพี่น้องเฮาเรียบดีพร้อม เอา ป๊าดโถแข้งขาควายตัวนี้ไหม
ครับเอาไปปั้นได้ครับตัวเนี้ย อนาคตร้อยห้าสิบบวกครับ
ตกเป็นน้ำเลี้ยงพี่น้องเฮา โอ้ดูกใหญ่โบกใหญ่แท้นะครับตัวนี้คนนะ เราหนังกระหลายนะครับตกน้ำเลี้ยงจักน้อยหนึ่งพี่น้องเฮาแต่เป็นควายโค้งสร้างนะครับ เบิ่งเอาเลย
นี่ดีลูก
โทษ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  โอ้บ่ธรรมดาเลยนะครับ อันนี้สิว่าท่านเก่งเสียกมาไหนที่ครับเนาะ
<laughs> ฝนมันตกเนี่ย ฝนมันตกเจ้าใหม่ๆมัน
ควายหาวเนาะมันมันหอมมันหอมมันหอมกินฝนมันหอมกินดิน
ถือกฝนถือกฟ้าใหม่มันเละ ครับ
ควายมันเลยหาวนะครับเบิ่งเนี่ย
อู้นี่แม่
ว้าวโถแต่ทางเขางามดีพี่น้องครับ
พวกน่ะ พวกน่ะ
ทางเขาเปิดย่างสวยเลยพุ่นนะเบิ่งข้อพุ่นพุ่น
ครับ คือกันเลยกับพวกเพชรลำโขง
หน้าตาบ้านเดียวกันนะครับเนาะ
ครับ
ป้าดโถพี่น้องครับเอาทวนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวนะครับฉลามชนเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบสี่พี่น้องเฮาตอนตอนนี้เพิ่นสิบสิบเท่าไหร่ครับ
ครับ ครับผม สิบหกเดือนกว่าจะเข้าสิบเจ็ดเดือน
สิบ อ่าสิบหกเดือนกว่าสิเขาสิบเจ็ดเดือนครับความสูงเพิ่นร้อยสาม
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
สามสิบเก้าบวกลบนะครับพี่น้องครับอนาคตไกลแท้แน่นอนพี่น้องเฮา
ครับ
ราคาครับ
ราคาผมว่าไว้แปดหมื่นเก้าพัน
แปดหมื่นเก้าพันพี่น้องเฮาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อเน้นชมตัวจริงนะครับควายตัวนี้งามแท้พี่น้องเฮา
ครับ
รับประกันเลยนะครับว่ากระดูกกระเดี่ยวใหญ่แท้นะครับเนื้อหนังทั้งสีเลยพี่น้องเฮา
ครับ ผู้ใดเอาไปปั้นปั้นได้เลยครับตัวเนี้ย
โอ้ได้การได้การได้การ
เขาสนามบ่อายผู้ใดครับ
โอ้แน่นอนเลยพี่น้องเฮา เบิ่งเงาหางเพิ่นนะครับพี่น้องครับเบิ่งหนังเพิ่นพุ่นนะ
ประวัติชัดเจนครับ
ถามได้ฮอดมองออกมองคอดนะครับเนาะ
ครับหูจักหอดมองไปมองมาครับ
นั่นชัดเจนพี่น้องครับ ส่งฟรีป่ะครับเนี่ย
ส่งฟรีครับ
เอาส่งฟรีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อรองเอาพี่น้องเฮาเพิ่นห้องซื้อนะครับ
ครับผม ครับ
ป๊าดตัวควายตัวนี้ไหม ไปเขาคอแล้วครับ อู้ใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ หาพี่น้องครับมาเบิ่งแม่สาวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่สี่ครับเนาะ
ครับตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่รายการที่สี่รายละเอียดมาเลยครับ
เป็นควายสาวฟันน้ำนมครับ
ควายสาวฟันน้ำนมครับพี่น้องเฮาตัวนี้
ลูกสาวเจ้าใหญ่ชลบุรี
ลูกสาวเจ้าใหญ่ชลบุรีพี่น้องครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
โอ้แม่ใหญ่คือกันพี่น้องเฮา
ครับเช็คประวัติได้เลยครับ
ครับตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่ครับนี่
ว่า ฟันน้ำนมอยู่ครับ
โอ้ความสูงเลยครับ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบ
ร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับ
แต่ว่ามองท้ายร้อยสี่สิบบวก
โอ้
ครับ
ไทยโยกสูงดีเนาะครับเนาะ
ครับตูดไงครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพัวหางได้การเลยต
มันัซื้อมาสองแสนหกแต่มันได้
วนี้
สิบเดือน
<laughs> อื้อพี่น้องเฮาเบิ้งไทยนะครับเบิ้งไทยเบิ้งเงาหางเพิ่นพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้
เมือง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 ขวนให้แน่เนี่ยขวนตกสวงพอดีไหมคืองามสิ
แม่นบ่ เบิ้งคักพี่น้องเฮา โอ้กลางสวงกลางสบาบไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับกลางสวงกลางสบาบเลยขวัญตกสวงนะครับหาบเงินหาบทองมีพูดนะพี่น้องเฮา เบิ้งหาบแอกก็มีอีกพี่น้องครับป้า
งัดตะลักให้แน่
มาเบิ้งขวัญสองทางมาเลยพี่น้องเฮามีหอดคูหนึงนะครับเหมือนว่ามันมีสี่อันหมดเลย
ว่าน่ะ
ขวัญสองทางมันมีสี่อันต้นไหม
อืมคนน่ะ
โอ้เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ้ง อัตลักษณ์ผลงามนะครับเอิกใหญ่ไหลกว้างตัวนี้ท้ายกว้างดีพี่น้องเฮาหัวใหญ่ หัวโหนกดีนะครับ ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบเก้านะครับเนาะ
ครับสามเก้าบวกลบ
บวกลบพี่น้องครับเบิ้งพุ่นนะ เอาราคามาเลยครับบาทนี้
ราคาผมมันว่าไว้หกหมื่นห้าพัน
เอา หกหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับโอ้ใหญ่กระดูกกระเดี่ยวใหญ่หนังหนานะครับท้ายเปิดดี นะครับบู๊คักเลยพี่น้องเฮา โอ้เน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อเน้นชมตัวจริงนะครับพูดนะ
ครับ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 
เบิ่งกันเลย อู้อัตลักษณ์ใดการขนาดเลยพี่น้องเฮา งามหลายพี่น้องเฮาตำนี้มีเนาะครับเนาะ
ไม่มีครับ
หกหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทส่งฟรี
ครับราคาร้อง
อ่าเพิ่นเปิดเพิ่นเปิดเพิ่นห้องไว้เด้อพี่น้องเด้อตัวเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับว่ามันมองเอาดิ แต่ว่าคันให้เพิ่นหมดเพิ่นเอาดิ
แต่ว่า สายเลือดชัดเจนครับ
เอาไปพัฒนาต่อนะครับเนาะแบบนี้เนาะเอาไปเป็นแม่คอกแม่รักได้นะครับ
ครับ โอ้มึงตูดมันเนี่ยนะมักตูดเนี่ยค่อยตูด
<laughs> ขวัญงามพี่น้องเฮาขวัญหลาย
ตูด
ถ่ายเบิ่งถ่ายเปิดถ่ายบานดีพี่น้องครับ
คนน่ะ
โอ้ เพิ่งเสืองเลยพี่น้องเฮาเห็นไหม โอ้ยใหญ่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 ตัวนี้บ่ธรรมดาคือกันนะครับ
คนน่ะ
รับประกันตามนี้ให้คือกันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับ ได้เนื้อได้หนังนะครับได้ดูแค่ตัวนี้ เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่ห้ารายการที่ห้าพี่น้องเฮา
ครับ
รายละเอียดมาเลยครับ
เป็นควายสาวฟันแท้หนึ่งคู่ครับ
ควายสาวฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
โอ้ ท้องไหมครับเนี่ย
ลูกลูกดาวเหนือ
ลูกสาวดาวเหนือ
ครับ
โอ้ท้องไหมครับเนี่ย
ผสมเพชรสยามได้สามวันเนี่ยครับ
โอ้เพิ่งเพิ่งผสมได้สามหมื่นแล้วครับเนาะ
ครับ
กับเพชรสยามนะครับ พูดนะพี่น้องเฮา นี่นะครับเพิ่นผสมเพชรสยามเลยพี่น้องเด้อนะครับความสูงเพิ่นได้ครับเนี่ย
ร้อยสี่ห้าบวกลบ
มีลูกสาวของดาวเหนือนะครับเนาะ
ครับ
โอ้หน้าตาทางเขาพี่น้องเฮากระดูกแข้งขาใหญ่นะครับหนาควายตัวนี้หนังหนาแล้วหางนี่เพิ่นจับตั้งแต่พุ่นเลยพี่น้องเฮาจับตั้งแต่เงามาเลยนะครับ อ้าวตัวแข้งขาเรียบเรียบไหม พุ่นนะ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบแม่สาวฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ ครับ
พี่น้องเฮาเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่น โอ้พุ่นนะ นั่นฟันแท้หนึ่งคู่พี่น้องครับ นั่นดี เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาพุ่น เท่าไหร่ครับบัดนี้อยากได้
ราคาเปิดไว้หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันบาทพี่น้องครับป๊าดหนังเนี่ย
ครับ
เป็นควายหนังหลายกระดูกใหญ่หนังหลายนะครับแต่ว่าพอดีก็ผสมพี่น้องเฮานี่ โอ้โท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  พุ่นนะเบิ่งไข่เพิ่นนะครับ เงาหางบักย่างแง่นะครับหางแง่ตัวนี้ โอ้หางดีถ่ายดีพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลย พุ่นนะ อันนี้คือ สไตล์เพชรอุดรพี่น้องครับ เป็นลูกสาวของดาวเหนือนะครับเนาะ
ครับ
ในทองผสมเพชรสยามไว้ ความสูงเพิ่นร้อยสี่สิบห้าฟันแท้หนึ่งคู่ เท่าไหร่ครับราคาเพิ่น
ราคาว่าไว้หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันบาทตำนี้มีป่ะครับเนี่ย
ไม่มีครับ
ป้าดควายร้อยสี่สิบห้าเลยพี่น้องเฮา <laughs> ราคานี่มันเป็นแต่อยากห้องอยากให้แต่ไปไปเขาข้อเขาข้อกับเป็นแบบนี้ <laughs> โว้ยคือเดือนสมัยได้กี่เด้ เบิ่งแน่พี่น้องเฮาป้าดตัว โอ้เมียตัวครับพี่น้องครับมื้อนี้ นะพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งชุดที่หกนะครับเป็นรายการที่หกพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยครับ
ครับ แม่ลูกครับลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้ แม่สูงไรไหมครับนี่
ร้อยสี่ห้าบวกลบ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบนี่สิเราพี่น้องเฮาควายผูน้อยนะครับ เพิ่นถือน้ำไหมพี่น้องครับ <laughs> เอาแล้วบัดนี้ อ่าในท้องเพิ่นมีอีกไหมครับนี่
มีครับผสมเจ้าไม้ไว้สามเดือนกว่าครับ
เฮาบ่ตรวจไปครับตรวจไป
ตรวจแล้วครับตรวจแล้ว
เอาท้อง
รับประกันให้เลยครับ
เอาซื้อสองได้สามอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับทวนเด้อพี่น้องเด้อแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้านะครับท้องท้องกับเจ้าไม้สามเดือนเนาะ
บวกลบ ครับ
เอาสี่สิบห้าบวกลบพี่น้องครับเพิ่นได้จักลูกแล้วครับนี่
ลูกสามตัวต่อไปครับ
นี่ลูกตัวที่สองแลนอยู่นี่ครับพี่น้องเฮาแต่ว่าหน้ามันคือคมมากครับพุ่นน่ะ
ครับ
บู๊ยอัตลักษณ์งาม
ลูกเขาก็เป็นลูกบักเจ้าไม้เด้อ
โอ้ลูกชายเจ้าไม้ที่นั่น
ครับลูกชายเจ้าไม้
เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นคักซะก่อนนะครับเอาให้เบิ่งคักเลยพี่น้องเฮาต้นตัวลำเชียงหน้าตาทางเขาแข้งขาเรียบเรียบนะครับท้องเด้อพี่น้องเด้อสามเดือนตัวลูกนี้เดือนครับนี่
ลูกได้แปดเดือนครับ
แปดเดือนพอสันสนเข้าพี่น้องเฮาว่ามันใหญ่เถอะวะ <laughs> ลูกเจ้าไม้นะครับเหลืองปานเขามินพี่น้องเฮา โอ้พุ่นน่ะคนหาวนะครับบ่อยู่แล้วพี่น้องครับ คู่นี้ยักบาทครับนี่คู่นี้
แม่ลูกว่าไว้หกหมื่นห้าพัน
ห่วย <laughs> แม่แม่ร้อยสี่ห้าทองพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ร้อยสี่ห้าบวกลบนะครับทองพร้อมพี่น้องเฮาเอาผลห้นน้ำลูกเราบ่อยู่แล้วพี่น้องครับ โอ้แต่ว่าหน้าตาดีแท้ตัวนี้พุ่นน่ะ ปันยีราฟพี่น้องเฮาหน้าคมแห้งนะครับพ่วงเขาอุ้มบาทนะครับเบิ่งแข้งขาเรียบเรียบดีตำเหนียวมีเนาะครับเนาะ
บ่มีครับรับประกันได้
ตรวจท้องรับประกันให้พร้อม
ครับครับครับ
เอาไปเลยครับเบิ่งตัวต่อไปเลย มันเห่าครับบุญนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พวกนี้ลูกคนแมวโอ้หนังหลายดีดีพี่น้องเฮาเหลืองปานขมิ้นนะครับพวกนี้ มันแหงว่าอยู่เฮาเบิ้งพี่น้องครับมันเห่า <laughs> พุ่นน่ะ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  โอ้คัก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 
ไปไปไป
เอาพี่น้องเฮาบัดนี้มาเบิ้งของใหญ่นะครับถ่วมหัวลิบนะครับรายละเอียดมาเลยครับ
อันเป็นควายแม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่าง
ครับ
เป็นสายอะไรนะครับเป็นจับหรือเป็น
จับครับจับจับ
มูลาเนี่ย จับเนาะ
ครับ
เป็นสายจับเด้อพี่น้องเด้อนะครับจับลอยป่ะครับนี่
ครับ
พามาแล้วเนาะ
บ่บ่ชำนาญปานใดครับเมืองเอาเลยครับ
เอาเบิ้งเอาเลยเบิ้งเอาเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ
หูแต่ว่าเพิ่นซื้อมาห้าแสนแปด
โอ้ย ป้าดโถ เอาเป็นว่าควายจับเนาะครับเนาะ
ครับลูก
สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยห้าสิบสองบวกลบ
ร้อยห้าสิบสองบวกลบเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับลูกเพิ่นได้หาเดือนลูกเพิ่นป่วย
อ๋อ
เพิ่นขายไปสองแสนเพิ่นจำเงินกันไว้หาเงินบัดนี้ มันได้หาเดือนมันป่วยมันเลยตาย
อืม
แล้วเลยเสียนั่นเลย
แสดงว่าให้ว่าคนนี่เสียความรู้สึกแล้วนะครับเนาะ
ครับเมียก็หนีจาก
แน่ห่วย โบ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอ้ยซื้อเด้อ
เอาเอาเสียใจน้ำเพิ่นเสียใจน้ำเพิ่นครับเสียใจน้ำเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับครับครับ
เอาแม่ร้อยห้าสิบสองบวกลบนะครับเป็นควายจับฟลบัตพี่น้องเฮา
ครับ ไอ้หมอมาตรวจแล้ว อ่าหมดลูกลังไข่ดี
หางมีดอกมีเสียมมีหยังบ่ครับ
บ่มีครับบ่มี
หางงามดีพี่น้อง
เพิ่นว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึงก็สิได้ผสม
อืม โอ้ใหญ่พึ่งตัวนี้นะครับใหญ่สไตล์ให้ว่าสไตล์ควายจับเลยนะครับแต่ว่าหางนี่โพดโพ
ครับ ครับ
หนาตึ๊บนะครับตัวนี้สูงร้อยห้าสิบสอง
บวกลบ
ท้องว่างเนี่ยเขาเปิดจักบาทครับนี่ร้อยห้าสิบสองนี่
ราคาว่าไว้ผมว่าไว้หกหมื่นเก้าพัน
โอ้ย โอ้แต่เสียดายควายถึงไหมอ้าวโถบุกไงเลยพี่น้องเฮา
ครับ
เอาผู้ใดมักสายตางผู้ใดมักบีดผู้ใดมักเอาไปเป็นแม่คอกแม่รักนะครับตัวนี้มักตัวใดผสมเอาอีกจังมือครับผสมได้
บ่เพิ่นว่าอยู่ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะนะครับใครเพิ่นว่าใครกำลังกำลังจับแล้วนะครับ
ครับหมดลูกลังไข่เดีย ลูกกันติดมานี่เป็นลูกกันบักกันเม็ดเงินเพิ่นขายสองแสนเขาจำไว้หาหมื่น
อืม
บัดนี้มันเล่าว่าเราเห็ดตำรวจเราบ่ได้เมืองกล้วย
ครับ เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเฮาตัวนี้เฮาก็เอาไปพัฒนาต่อนะครับตัวนี้ร้อยห้าสิบสองเด้อพี่น้องเด้อบวกลบนะครับพูดนะตำนี้หมองอื่นบ่มีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ บ่มีบ่มีบ่มี
เอาตำนี้ภายนอกภายในเพิ่นรับประกันให้เลยนะครับ
ครับ
ระบบสืบพันธุ์เพิ่นก็ตรวจให้เรียบร้อยแล้ว โอ้ใหญ่พี่น้องเฮาใหญ่อีหลีหนาตึ๊บเลยนะครับ
ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
มึงเนี่ย อู้ทางเขางามพร้อมนะครับพุ่น
นิสัยดีเลี้ยงง่ายพร้อม
หางนี่ถึงแปะถึงก้อยนะครับ
บ่ดื้อบ่ดันเด้อ ปกติควายหมูนี่อยากให้เด้อแต่ว่าตัวนี้เชื่อง
อืมแต่ขนาดฝนตกซ้อแม่ยังบ่หาวเนาะ
ครับ
เอาไปเขาคอเลยครับ ป้าตัวหกหมื่นเท่าไรก่ออีกกันนะ
หกหมื่นเก้าพันครับ
อู้ ราคาเนี่ย โอ้ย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  เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวสุดท้ายป่ะครับนี่
ตัวสุดท้ายครับ
เอาสุดท้ายแฟนแฟนรอพี่น้องเฮานะครับนี่รายละเอียดเปิดมาเลยครับ
ตัวที่แปด เป็นควายสาวท้องครับท้องเก้าเดือนกว่าแล้วครับ
ควายสาวทองแรกทองละเก้าเดือนนะครับ
ครับ
ทองก็พอได้เนาะครับนี่
เอ่อความตัวครับ
โค้มตัวมาเนาะพี่น้องเนาะเอา
ลูกเก้าเจริญ
ตัวตัวพอพันธุ์มันป่ะครับลูกเก่าเจริญเอาตัวพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เพิ่นทับพันหนึ่งเพิ่นทับพันหนึ่ง
เป็นลูกไส้ของเก่าเจริญนะครับมานี่เพิ่นก็เป็นพอพันธุ์ที่รับจ้างทับบ่เหรอ
ครับรับจ้างทับพันหนึ่งครับ
บานี้ตัวนี้นะครับสูงเท่าไหร่นี่
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับท้องกับเอาเป็นว่าเป็นในท้องนะเป็นมิสักเป็นหลานเก่าเจริญพี่น้องเฮา
ครับท้องเก้าเดือนแล้วครับ
ท้องเก้าเดือนแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยตรวจแล้วนะครับเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วเอาราคามาเลยครับบาดนี้
ราคาเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันครับ
มีน้ำจิ้มของแถมมาอีกแล้วพี่น้องเฮา ร้อยสี่สิบทองพร้อมนะครับสี่สิบบวกลบเนาะ
ครับ
นี่นะครับทองพร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับเก้าเดือนแล้วราคาเบาๆนะครับสามหมื่น
ครับ เก้าพันครับ
เก้าพันบาทพี่น้องครับ
เบิ่งล้มรู้นมไข่ไป ปลูกผักกันคุณเลือดท่านบ่
โอ้หนุ่ม เบิ่งแน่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 บ่ทันดอกครับ
ฮะ
บ่ทันมันไงบ่ทันเด้เราต้องไปซื้ออยู่ตลาดเลย
บ่ท่านเตี่ย
โอ้แน่นอนขนาดเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ ทวนเด้อพี่น้องเด้อแม่สาวทองแรกนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องเฮาท้องกับอ่าหลานลูกเก่าเจริญนะครับในท้องเพิ่น
ครับ ครับผสมตัวครับ
ผสมตัวมาพี่น้องครับเอกสารบ่มีเนาะครับเนาะ
ครับ บ่มีครับ
อ่าบ่มีพี่น้องเฮาเปิดราคาเบาๆสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับเอาพี่น้องครับตำนี้มีเนาะ
สามหมื่นเก้าพัน ไม่มีครับ
เอาพี่น้องเพิ่นรับประกันตำนี้ให้พร้อมนะครับส่งฟรีให้พร้อมพี่น้องครับ
ครับ
มักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดให้พี่ให้น้องโทรมาสอบถามพูดคุยต่อรองราคากับเจ้าของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สอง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 ศูนย์
สองสองสองศูนย์เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับ
อ่าสะดวกติดต่อทางใดโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผม
สำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ